二五六四学年度第一学期级任科总复习二แบบทบทวนครั้งที่สองเรื่อง ภาษาจีนพื้นฐาน 首先，你们先写自己的班级、姓名和座号。ก่อนอื่นให้เด็กๆเขียนห้อง ชื่อ เลขที่บนหัวกระดาษให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใน part นี้เราจะใช้หนังสือเรียน汉语六กันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดทบทวนขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า级任科นะคะ คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมดสองหน้าค่ะ ตั้งแต่ส่วนที่หนึ่งถึงห้านะคะ เด็กๆเปิดหน้ากระดาษให้เหมือนกับเราชื่อเลยนะคะ เราจะมาเริ่มทำพร้อมกันค่ะ第一部分回答问题ในส่วนที่หนึ่งตอบคำถามจากบทเรียนค่ะ一唐人街上有什么表演บนถนนไชน่าทาวน์มีการแสดงอะไร ในข้อที่หนึ่งนะคะ อยู่ในเนื้อหาบทที่สี่ค่ะ二小丽收到了姐姐的什么เสี่ยวลี่ได้รับอะไรจากพี่สาว ในข้อที่สองนะคะ อยู่ในเนื้อหาบทที่ห้าค่ะ三国庆节那天的唐人街到处挂着什么วันชาติวันนั้นถนนไชน่าทาวน์แขวนเต็มไปด้วยอะไร ข้อที่สามอยู่ในเนื้อหาบทที่สี่ค่ะ四姐姐已经到上海多久了พี่สาวถึงเซี่ยงไฮ้นานแค่ไหนแล้ว ข้อที่สี่อยู่ในเนื้อหาบทที่ห้าค่ะ五这些卵变成了什么ไข่พวกนี้กลายเป็นอะไร ข้อที่ห้าอยู่ในเนื้อหาบทที่หนึ่งค่ะ第二部分翻译ในส่วนที่สองนะคะ เป็นการแปลความหมาย เราชื่อให้ตัวจีนมาเด็กๆจะต้องแปลเป็นภาษาไทย ส่วนภาษาไทยเด็กๆจะต้องเขียนเป็นภาษาจีนนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถหาคำแปลกับตัวจีนได้จากหมวดคำศัพท์ของแต่ละบทตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงห้านะคะ ในหนังสือ汉语六ค่ะ เราชื่อจะอ่านคำศัพท์ในข้อที่หนึ่งถึงแปดให้เด็กๆฟังนะคะ จากนั้นเก้าถึงสิบหกให้เด็กๆหาคำศัพท์เองในหนังสือนะคะ一狮子狮子二品尝品尝三留学留学四电视剧电视剧五救生员救生员六友谊友谊七潜水潜水八繁华繁华。
第三部分连线ในส่วนที่สามนะคะ เป็นการโยงเส้นประโยคให้ถูกต้องค่ะ เราชื่อจะอ่านทีละแถวในแนวตั้งไปนะคะ 一写着，二听着，三捂着，四抱着，五过着。音乐、信、狮子、红灯笼、娃娃。六身体，七学习，八繁华，九品尝，十潜水。城市、小吃、健康、进步、天才。ในข้อที่ หนึ่งถึงห้า นะคะ เด็กๆสามารถหาได้จากบทที่สี่ค่ะ ข้อที่ หกถึงแปด หาได้จากบทที่ห้า ข้อที่เก้า หาได้จากบทที่สี่ และก็ข้อสิบ หาได้จากบทที่สองนะคะ 第四部分组词ในส่วนที่สี่นะคะ เป็นการผสมคำค่ะ 一国二学三吹四信五爱六门七写八天九生十高ในข้อที่สี่ ห้า เจ็ด เด็กๆสามารถดูได้จากคลิปที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ส่วน หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า สิบ สามารถดูได้จากคลิปที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ第五部分造句ในส่วนที่ห้านะคะ เป็นการแต่งประโยคค่ะ 一大小ขนาด อยู่ในบทที่หนึ่งค่ะ 二品尝ชิม อยู่ในบทที่สี่ค่ะ 三珍惜ทนุถนอม อยู่ในบทที่ห้าค่ะ 四希望หวังปรารถนา อยู่ในบทที่ห้า 五到处ทุกหนทุกแห่ง อยู่ในบทที่สี่